ความมั่งคั่งชื่อเสียงและอำนาจผู้ที่ครอบครองทุกอย่างบนโลกนี้คือราชาโจรสลัดโกโรเจอร์ คำคำหนึ่งที่เขาพูดไว้ก่อนตายทำให้ผู้คนมุ่งสู่ท้องทะเล สมบัติของฉันเหรอ ถ้าอยากได้ก็เอาไปสิ ไปหาเอาเลยฉันเอาทุกอย่างบนโลกไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว
One Piece Treasure Cruise
สวัสดีเพื่อนๆชาว LINE One Piece Treasure Cruise ทุกๆคนนะครับอยู่กับผม DigiLos นะฮะกับการ ใน Chopper Rampage นะครับผมตอนนี้นะครับผมดัน 24 ชั่วโมง Chopper นะครับได้เข้ามาอยู่ใน
ออกเรือได้
Area พิเศษของเซิร์ฟไลน์เราแล้วนะครับหลังจากที่ เซิร์ฟอังกฤษเพิ่งจะหมดไปนะครับโอเค ก็ผมจะมาลุยในระดับExpert นะฮะ30 Stamina ครับเพราะว่าในระดับ 40 Stamina นั้นผมทีมไม่พร้อมนะครับผม ก็น่าจะต้องใช้ทีมลาบูนนะครับทีมวีวีนะครับเป็นทีมอมตะนะครับถึงจะผ่านได้นะครับระดับ 40 Stamina นะครับเดี๋ยวผมจะเอามา อาจจะเอามารีวิวให้ดูในทีหลังนะครับสำหรับทีมเก่านะครับเรียกว่าทีมเก่าเนาะโอเคนี่ครับศึกตัดสินช็อปเปอร์ตะลุยนะฮะแปลเป็นอังกฤษก็ประมาณว่าCrash Chopper Rampage นะครับ โอเค นี่ครับมีเวลา 24 ชั่วโมงฮะ ตั้งแต่เที่ยงวันนี้ถึง 11:59 น.พรุ่งนี้นะครับนี่ครับระดับ Master ฮะเมื่อกี้ผมลองเล่นมาโคตรตึงเลยแล้วก็ตายนะฮะ <laughs> โอเคใช้หินลุงฟื้นพลังไป โอเคฮะ ก็ผม drop เล่นตาแรกในระดับ Expert ฮะ30 Stamina ฮะผมก็ drop ได้แล้วนะครับแต่ก็จะเอามารีวิวให้ดูกันนะครับโอเค ซึ่งทีมที่ผมจะเอามารีวิวในวันนี้ฮะ โอเคฮะมีวีวีอยู่เดี๋ยวเอาไปลองลุยดูโอเค ทีมที่ผมจะมาลุยในวันนี้ฮะเป็นทีม มิฮอคนะฮะต้องขอขอบคุณของคุณ ละออนยองด้วยนะฮะโอเค นะครับจากทีมตามนี้เลยฮะผมไม่มีทาชิงินะฮะใครที่มีทาชิงินะครับผู้หมวดทาชิงิก็เอามาแทนมอร์แกนได้ นะครับผมเพราะว่าเป็นทั้ง สายพลังไวนะครับซึ่งชนะช็อปเปอร์นะฮะแล้วก็เป็นทั้งสายดาบด้วยนะครับผมโอเค เล่นเซตนี้ก็ พยายามดอง turn กันนะครับ หาจุดดอง turn ฮะ ผมจะดอง turn ตรง เจ้าเต่าสีแดงแล้วกันนะเพราะว่ารู้สึกว่าดอง turn ที่เพนกวินเนี่ยมันจะ ตายง่ายเกินไปฮะเพนกวิน ฮึบ ฮึบโอเค โอเคฮะเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนเป้าโจมตีนะฮะเพื่อจะดอง turn ที่เต่านะครับผม โอเคยังไม่ตายด้วย โอเคฮะหยุดสายพลังทักษะของเราครับมีฮอกทั้ง2ตัวโดนเลย ไม่เป็นไรฮะ โดนไป4 turn ก็ถือว่าไม่แย่นะฮะเพราะว่าเรา จะดอง turn อยู่แล้ว โอเค โอเคปล่อยตีไปฮะ ฮึบ โอเคทำไมลูกแก้วแดงมาบ่อยจังรู้สึกเสียดายนะครับ โอเค ตีมาฮะ ใช้มีฮอกตีบ้าง ไล่ลูกแก้ว โอเค ลอง turn กันไปฮะโอเคได้ลูกแก้วสีเขียวมาก็เปลี่ยนตัวโจมตีนะฮะ ตอนนี้เลือดเราเหลืออยู่ 9,000 ฮะแล้ว อุซบเหลือ5 turn มีฮอกเหลือ7 turn นะของเพื่อนเราแล้วก็ของผมเหลือ8 turn นะฮะโอเคตอนนี้เหลือ6ละ หมายถึงมีฮอกเพื่อนนะฮะโอเค โอเคฮะน่าจะเป็น turn สุดท้ายแล้วฮะ โอเค โอเค ใน wave นี้ฮะ เราจะโจมตีเจ้า นี่ก่อนนะด้วยการ ใช้ตัวสี พลังไวฮะสีน้ำเงินโอเค แล้วก็ตามด้วยสีเขียวแล้วก็ตามด้วยสีแดงโอเค เรียงตัวมาเลย นะฮะ นะครับ นี่ฮะตายง่ายมากครับ ดอง turn กันไม่ได้เลย โอเค รู้สึกว่าตรงนี้จะยากหน่อยนะฮะ น่าจะโดนตีนะ เดี๋ยว ฮึบ โอเค โอเค โดนตีไป2ตัวฮะ โดนไป 2,000 โอ้โห จัดว่าแย่มาก โอเค ได้เวลาลุยกับตัวบอสของเรานะครับดอง turn เสร็จพอดีเลย นะครับในตาแรกฮะมันจะล็อกตัวเราฮะ ลูกทีมทั้ง4ตัวนะฮะไม่ล็อกกัปตันและเพื่อนกัปตันนะครับผม โอเค ดาบดำสมบัติเรือ ลดเลือด30% นะครับจากที่มีอยู่นะฮะ นะครับโอเคตอนนี้เลือดเหลือครึ่งหลอดแล้ว ปล่อยไป โอเคครับและจุดๆนี้นะฮะมันจะทำการบูสต์พลังโจมตีนะครับ เราก็ต้องใช้อุซบ โอเค สีเขียวแพ้จัดสีเขียวก่อนเลยจัดสีเขียวไปฮึบ ปิดท้ายด้วยคุโระนะฮะ โอเค อ้าวกำมิดเฉยเลย ลองปิดท้ายด้วยลองดูดิว่ามันจะ ก็พอๆกันนะฮะ จะลองดูว่ามันจะลด เยอะกว่าหรือเปล่าและตอนนี้ฮะ คุกเข่าแล้ว เมื่อเจ้าช็อปเปอร์มันคุกเข่าฮะมันจะตีเบาลงฮะจากปกติ 10,000 นะครับ มันจะตี เหลือแค่ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ 8-9 พันนะฮะอันนี้ ผมได้ข้อมูลจากระดับ 40 stamina มาฮะแต่ไม่รู้ว่าระดับ 30 stamina มันจะโจมตีเท่าไหร่ฮะยังไม่เคยโดนมันตีเลย นะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ทีมลุย ช็อปเปอร์ Rampage ในระดับ 30 stamina นะครับในระดับ 40 stamina คงต้อง มีทีมพลังไวที่ เลือดเยอะนะครับอย่างเช่นไดมอนด์โจ๊ดนะครับหรือว่าอาจจะเป็นทีมเกียร์3นะครับ ที่พลังโจมตีสูงมากนะครับผมโอเค ในคลิปหน้านะฮะผมอาจจะลองเอาทีมเกานะครับหรือทีมลาบูนกับวีวีนะฮะมาลุยใน ระดับ master กันนะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กันด้วย บ๊ายบายครับผม